ครับสมาชิกดีนอนครับผมอภิชากันจักรนะครับวันนี้ก็เดินสำรวจนะครับในอาณาจักรนะครับที่บ้านทองหลางนะครับตำบลทองหลางอำเภอจักราชนะครับจังหวัดนครราชสีมาก็ยังอยู่กับสวนพริกนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นสวนพริกของพี่หนิงพี่ไพโรจน์นะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
ใช่ครับ
ผมขอสอบถามเลยแล้วกันครับพี่ตรงนี้พริกที่เราลงตรงนี้มันเป็นพริกพันธุ์อะไร
เออเป็นพริกใหญ่ครับ
เป็นพันธุ์พริกใหญ่
กำลังก็เรียกใช่พันธุ์พริกใหญ่
นะครับเป็นพันธุ์พริกใหญ่แล้วก็อันนี้ลงไปได้ประมาณหนึ่งเดือน
เดือนอยู่ประมาณสี่สิบห้าวัน
ประมาณสี่สิบห้าวันนะครับ
สี่สิบห้าสี่ครับประมาณ
แล้วที่ก่อนที่มีโอกาสได้ใช้เนี่ยผลิตภัณฑ์หัวเชื้อชีวภาพ จี ทู แล้วก็แคปซูลนาโน จี เก้า เนี่ยนะครับสภาพพริกมันเป็นยังไงครับเราลงไปยังไง
มันก็ต่อยอดขึ้นนะฮะแต่กอขึ้นเป็นพุ่ม
อันนี้คือหลังจากใช้
ครับประมาณผมใช้ประมาณแค่รู้สึกประมาณแค่สิบกว่าวันเอง
นะครับ สิบกว่าวัน
ใช่เริ่มเก็บ
ที่เห็นชัดเจนก็คือการแตกยอด
ใช่
นะครับการต่อยอดนะครับแล้วก็การแตกพุ่ม
ครับ
นะครับของพริกนะครับที่เป็นพันธุ์พริกใหญ่เนี่ย
ใช่
สังเกตว่ามันดีนะครับแล้วได้ข่าวว่าพี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมาเขาก็ถามอยู่
ใช่ใช่ใช่
ว่าเราใช้อะไร
ครับ
นะครับแล้วเราได้บอกเขาไปไหมครับว่าเราใช้อะไร
ก็แนะนำครับ แนะนำครับ
ก็แนะนำอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มแนะนำแล้วก็เริ่มมีการขยาย
ใช่ครับ เขาก็เริ่มรู้จัก
ก็เริ่มรู้จักแล้วนะครับในหัวหัวเชื้อชีวภาพ
ครับเริ่มรู้จัก
จี ทู แล้วก็แคปซูลนาโน จี เก้า
ครับ
นะครับผมอยากให้พี่นะครับลองให้พี่น้องเราได้ดูดูนิดนึงนะครับลองอธิบายนิดนึงว่าหลังจากฉีดพ่นเนี่ยนะครับโครงสร้างเขาเป็นยังไง นะครับให้ให้พี่ไพโรจน์แนะนำนิดนึงครับ
ครับลำต้นก็จะยืดขึ้นนะครับ แล้วสังเกตใบครับ ใบเขาก็จะ อ่า
กลาง
กางออกนะฮะใช่
กลางออกนะครับใบกลางออก
เป็นใบใหญ่ ใบใหญ่ขึ้นนะฮะ
อืม
ครับผม
ครับผมมีการยืดของลำต้นนะครับที่ชัดเจนเห็นชัดเจนเลยนะครับการแตกทรงพุ่ม
ใช่ ครับ
นะครับแล้ว
การยืดนี่ก็จะแข็งแรงครับ ผมดูดูก็ ต้นแข็งอะเวลารดน้ำเนี่ยเขาอาจจะรูปแต่เขาก็จะดีดขึ้นมาปกติ
ดีดเร็วเลย
ใช่ดีดขึ้นมา
คือโดนน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็สักพักก็ดีดแล้ว
ประมาณก็ สักพักก็ดีดขึ้นมา
ถ้าโดยปกติแล้วมันจะนานหน่อย
ถ้ามันงามเนี่ยบางทีมันอาจจะล้มไปเลย
ถ้างามลักษณะอย่างนี้
ก็เขาก็ไม่เขาก็ไม่ล้มอะครับ
ถ้างามลักษณะอย่างนี้ส่วนใหญ่แล้วจะล้ม
ใช่ อันนี้เขาก็ไม่ล้มลองฉีดดู
ครับ ให้น้ำปกติก็ไม่มีการล้มนะครับแล้วเห็นพี่ไพโรจน์นะครับบอกว่าตรงนี้ปัญหาก็คือเอ่อทางคุณแม่
ครับ
ก็ก็พยายามอยากให้ฉีดอะไรนะครับฉีดที่ว่า
อ่าเป็นสารเคมีพวกไล่แมลงทั่วๆไปครับ
อ๋อก็คือ
แต่นี่ผมก็จะลองดูผลก่อนว่ามันมันจะใช้ได้หรือเปล่า
ครับผมแต่หลังจากที่เราพ่นหัวเชื้อชีวภาพ จี ทู แล้วก็แคปซูลนาโน จี เก้า เนี่ยผลปรากฏว่าไอ้แมลงไอ้ลาอะไรที่ว่านี้มันเป็นยังไงครับ
ครับ ก็ไม่เห็นครับ ไม่ไม่มี
ก็ยังไม่เห็น
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ฉีดพ่นในสารที่ว่านี้มา
ผมยังไม่ทดลองครับ
ยังไม่ทดลอง
ยังไม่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 พ่นเลย
ใจแข็งอยู่ตอนนี้
กำลังจะจะดูตัวนี้แหละฮะ
ครับผมแต่เท่าที่ดูเป็นยังไงครับพี่
ครับ ก็ก็คิดว่าผมเชื่อมั่นอยู่อะฮะ
ก็คือยังไม่มีเลย
ว่าจะไม่ใช้ใช่ เพราะว่าถ้าใช้ไอ้พวกยาฆ่าแมลงพวกเนี้ยมันก็มีผลกับร่างกายอะผมผมใช้มาก่อน ผมก็พยายามหาตัวนี้อยู่
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับนะครับ ก็นี่คือก็คือส่วนหนึ่งนะครับของเสียงนะครับของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพริกนะครับก็เป็น เกษตรกรหนุ่มไฟแรงนะครับ ก็เขาเรียกว่าพริกเงินล้านกันนะพี่เราที่นี่เนาะนะครับนะครับ ก็เราจะมีโอกาสนะครับมาเก็บข้อมูลกันตรงนี้นะครับ กับพริกนะครับพริกใหญ่ของพี่นะครับ พี่หนิงพี่ไพโรจน์นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับเรามาดูว่าพัฒนาการหลังจากที่ฉีดพ่นไปแล้วสองครั้ง
ครับ
นะครับสองครั้งเนี่ยนะครับพัฒนาการของพริกจะเป็นยังไงนะครับ เราจะมาดูลักษณะของการติดลูกการติดดอกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บข้อมูลตรงนี้ติดตามให้กับท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมกันสำหรับวันนี้ผมกับพี่ไพโรจน์ต้องนะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่ไพโรจน์ครับ สวัสดีครับ